มาครับวันนี้คือ ขอมาลงสักหน่อย วันนี้คือบอกเลยครับว่าเราก็ไม่ค่อยว่างนะผมเนี่ยแต่ก็อยากจะหาคลิปลงไง เดี๋ยววันนี้คือจะมาเล่นสักรอบหนึ่งครับจนกว่าที่ผมจะตายแล้วก็ ไปไล่หาฟาร์มยาวๆครับ คือถ้าผมตายตอนนี้นี่คือจบไม่มีคลิป มา ตายไหม โอเคได้โย ยาวๆครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้กี่นาทีนะ ผมก็จะเล่นจนกว่าที่ผมจะตายรอบเดียวพอ ไป เดี๋ยวไปเข้าใน harbor เลยครับก็ท่าเรือนะ แล้วก็ ไปหาพวกปืนหนักกัน วันนี้คือกะว่าก็จะเล่นยาวๆอยู่ครับแต่ก็ไม่ค่อยว่างไง ก็เอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวก็ไม่มีคลิปลงอีกนะ แล้วก็มาล่าแป๊บเดียวจนกว่าที่ผมจะตายชีวิตคือรอบเดียวพอ ไป มาดูกันครับว่าผมนี่จะตายเปล่า เกิดมานี่คือ ไปนี่เอาฟาร์มาร์ทอะไรก็ไปเปิดห้อง มา คือถ้าบอกเลยครับว่าถ้าผมไม่ตายนี่คือยาวๆนะ ชั่วโมงหนึ่งนี่คือลากไปถ้าไม่ตายเนี่ย โอเคนายโยแล้วก็จะตายแล้ว แล้วก็ต้องรีบครับในห้องบัตรนี่คือมีคน เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ยมี QB และมันก็ใช้ฟาร์มาร์ท แสดงว่าไอ้นี่คือมันจะหลอกคนนะดิว่ามีแค่ฟาร์มาร์ทเนี่ย มาแล้ว นี่ไงเรามี QB โอเค ได้เล่น อันนี้ก็มีของนี่หว่า มาเดี๋ยวไปเก็บต่อนะ
Hi there. Don't shoot.
เฮ้ย ยิงผมมะน่ะ เฮ้ยนี่ไงเอาแล้ว โอ้โห ผมว่าผมตายแน่ครับ นี่ ของจริงมีโดดโชว์ แต่ก็มาดิ ในห้องการ์ดมันก็ยิงไม่ทะลุนะ ตายแล้วหรอ โอเค นี่ชุดเหล็กครับสวย มา อันนี้คือมี QB แล้วก็ชุดเหล็ก แล้วก็พร้อมบวกเฮ้ย M7 วะน่ะ skin แบบนี้ นี่ครับเรียบร้อย เอาว่าไอ้นี่มันจะมาแก้แค้นผมแน่นอนเฮ้ย มาเราจะตายไม่ได้ครับ ตายแต่นี่คือจบแน่ ยังไม่ทันไม่กี่นาทีเองแน่ มา ตายไป แล้วก็เมื่อกี้มีของอะไรมั่ง นี่ ไหน นี่ครับกางเกงเหล็กนะ ได้อยู่ ก็ถือว่าได้เล่นครับวันนี้เนี่ย แล้วก็ยังไม่ตาย ชุดกระดูกใช่ไหม เฮ้ย มีตัวรอดมาครับ โอ้ย โอ้โห มาเสิร์ฟแทบไม่พัก นี่ มันคืออาหารพวกนี้เนี่ย เสิร์ฟไม่พักเลย แล้วก็ได้แบบต่อเนื่อง เอาว่า ได้เล่นครับผมยังไม่ตาย คือถ้าบอกเลยครับว่าคือตายนี่คือจบนะ แล้วก็มาสั้นๆครับ ถ้าไม่ตายนี่คือยาวครับ แต่ว่าปืนในนี่เนี่ย M7 นี่คือมันแหลกว่ะ ผมก็ต้องยิงแบบเขาเอาครับ ถ้ายิงแบบรัวนี่คือค้างแน่ แต่เราก็ไม่มีปืนใช้ไง เราก็ต้องยิง ยังมีไหม เมื่อกี้ยิงแถวนี้หลายตัวนี่ก็ น่าจะเป็นพวกฟาร์มาสแล้วก็ชุดกระดูก มาเดี๋ยวผมว่าผมไปหาสร้างบ้านก่อนว่ะ แล้วก็ขอเก็บปืนนะ ตอนนี้คือแล้วก็มี2กระบอกปืนหนักเนี่ย M7 กับ QB เดี๋ยวไปสร้างแถวนี้เลยครับเนี่ย แล้วก็ขอเอาเป็นฝั่งนี้ เพราะว่าตรงที่เรายิงอยู่นี่คือมันฝั่งห้องม่วงไง คนก็เยอะหน่อย เอาตรงนี้เลยครับ สร้างไป เอาง่ายๆพอครับ เอาไว้เก็บของนะ เดี๋ยวเราก็ไปหายิงต่อ มา อันนี้มันใช้ปืนอะไร เมื่อกี้มันก็วิ่งนอกบ้านเรานะ เหมือนกับมารู้ว่าผมอยู่ในบ้านเนี่ย ฟาร์มาชุดกระโดก มา เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปแถวหน้าท่าเรือ แล้วก็ไปบวกต่อครับ ผมก็จะได้ตายไวๆนะ ถ้าอยู่ในบ้านงี้ไม่ตายแน่ แค่นี้พอครับ แล้วก็เก็บยา มา เห็นคนครับ มีของไหม19 27น่าจะชุดกระดูกครับแต่ก็ เราก็ต้องยิง ตายไป ไอตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่า บ้านมันก็น่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย แต่ก็ช่างมันครับ เราขอไปดูแถวห้องการ์ดเนี่ย มันน่าจะมีพวกปืนหนักนะ มาเฮ้ย ตรงนี้มีเตา หาแร่มาเผาได้นะเนี่ย แล้วก็เผาไว้ทำกระสุนนะ แล้วก็มีใช้อยู่ มาพร้อม ตอนนี้คือขาดหมวกว่ะ แล้วก็ใส่แค่หมวกกระดูกเอง ตัวบินหนึ่งตัว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปืนนี้ก็ต้องเคาะทีละนัดเนี่ย มันค้าง พวกนี้สองตัววะ แต่ก็มาดิ พันแผลแป๊บหนึ่ง มาดูกันครับว่าผมจะตายไหม โห M4 โอ้โห โคตรจบว่ะ ต้องเคาะทีละนัดเนี่ย มาเดี๋ยวผมจะลองกดค้างเลยครับ ไม่รู้ว่าจะค้างเปล่านะ ถ้าทีละนัดนี่คือไม่ตายแน่ โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย ไอ้นี่ นี่ไง เรียบร้อย เยอะจริง ในที่สุดเราก็ตายครับ แต่ก็เมื่อกี้ปืนนี้ด้วยไง มันค้างมากครับ M7 น่ะ มาวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็ใช้ชีวิตรอบเดียวก็คุ้มเลยครับเนี่ย นานอยู่ บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่